สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปทำข้าวเหนียวหมูปิ้งกันนะคะ ข้าวเหนียวหมูปิ้งเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนนะคะก็ได้เคยกินกัน ตอนแรกนะคะเราจะเอากระดาษที่เราใช้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่เราไม่เอามาใช้ประโยชน์อะไรอีกแล้วนะคะ เราก็นำมาแช่น้ำแบบนี้เลยนะ แต่เราจะฉีกให้เป็นชิ้นเล็ก ๆนะคะ เพื่อให้มันแบบมันเปื่อยง่ายนะคะ มันทำให้เราสามารถทำให้มันเป็นยุ่ยๆได้ง่ายนะ เดี๋ยวเราก็ฉีกฉีกฉีกไปเรื่อยๆเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะขยำขยำให้มันเป็นเนื้อละเอียดละเอียดแบบนี้เลยนะ คือที่เราทำเราทำภายในวันเดียวนะ เราก็เลยต้องแบบรีบทำให้มันแบบย่อยง่าย ๆนะ แต่ถ้าคนไหนที่อยากทำตามนะคะ ก็แช่กระดาษนะ ไว้ก่อน1คืนแล้วก็ค่อยมาเล่นนะ มันจะได้แบบเปื่อยง่าย ๆนะ โอเคค่ะ พอข้าวเหนียวของเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะไปเริ่มทำการหมักหมูกันเลยนะ นี่วัตถุดิบวันนี้ของเราก็จะประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้คือเนื้อหมูนะ เดี๋ยวเราก็จะผสมน้ำลงไป แต่นี้เราแบบสมมุติไงว่าเนี้ยเป็นเนื้อหมูนะคะ ใครจะเอาทำตามทำได้เลยนะ เราแบบ ยินดีมากๆเลยที่จะให้ทุกคนได้ทำตามกันนะ เดี๋ยวเราอันนี้คือเราผสมน้ำเยอะเกินไปนะ เราจะตักทิ้งแต่เราแบบ ช่างมันเถอะเดี๋ยวเราก็ค่อยหาแบบ มาใส่เพิ่มใช่ไหมเราก็คนไปเรื่อยๆเลยนะ นี่เดี๋ยวเรานะคะก็จะแบบหมักใส่แบบเครื่องเทศลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้แบบหมูของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมแล้วก็อร่อยนะ ใครมีอะไรก็ใส่ไปได้เลยแบบที่แบบของตกแต่งก็ได้นะ ให้มันเป็นแบบนี้แต่วันนี้นะคะ เราใช้เป็นใบมะขาม แล้วก็เป็น กะเพราใช่ไหมมันคืออะไรดอกกะเพราหรือว่าอะไรนี่แหละ เราไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรแต่มันอยู่เป็นของต้นกะเพรานะ ส่วนใครจะเอาเป็นอะไรก็ได้ ขอให้มันเป็นแบบใบเล็กๆนะคะ เราก็จะรูดใส่ลงไปแบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะคนจนกว่าเนื้อมันจะเข้ากันอีกครั้งนะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะ มันก็จะเป็นน้ำซอสที่เราใช้ในการแบบ ราดหน้าของหมูของเรากันนะคะ เราก็เทน้ำลงไปเยอะๆเลยนะ แล้วก็ไอตัวเป็นน้ำซอสเนี่ย เราจะใช้เป็นแบบดินน้อยๆนะคะทุกคน แต่เนี่ยเราใส่แบบน้ำเยอะเกินไป เราก็เลยนำหมูอะนั่นแหละ เราก็เลยนำมาใส่ลงไปนิดหน่อยนะ มันก็ทำให้มันเป็นน้ำซอสได้เหมือนกันนะ เห็นไหมมันก็กระเฉาะนิดนึง แล้วก็คนเบาๆนะคะ ค่อยๆนิด ค่อยๆคนนะนะ น้ำซอสที่ได้นะคะ ก็จะข้นแบบนี้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำหมูเสียบไม้กันเลย อยากจะบอกว่าขั้นตอนนี้คือยากมากนะคะ เราอะลองไปหลายครั้งมาก ลองแบบเนื้อมันเหลวเกินไป บางครั้งก็หนืดเกินไป เราก็เลยนำทรายอะมาใส่ใช่ไหม แล้วมันก็เลยทำให้แบบ มันไม่ติดไม้อะทุกคน เราถอนใจไปหลายหลายครั้งแล้วนะ เราว่าเราไม่อยากทำแล้ว เราอยากลบคลิปนี้ เราไม่อยากลงแล้วใช่ไหม แต่เราก็แบบว่าหลังจากเราไม่ได้ลงมานานเกือบ10วันแล้วนะ เราก็ว่า แฟนคลับน่าจะรอกันอยู่ เราก็เลยแบบ ฝืนใจทำนิดนึงนะ แต่ก็สำเร็จจนได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็ม้วนๆพับๆหมูๆอะไรไปเรื่อยๆนะคะ เสียบหมูนะ อันนี้ขั้นตอนนี้ทุกคนจะต้องพยายามนิดนึงนะคะ แนะนำว่าทุกคนอย่าใส่ทรายลงไปเด็ดขาด เอาเป็นดินแบบหนืดๆเลยนะ เป็นดินสีดำดินร่วนนะคะ ถ้าใครมีเป็นดินเหนียวอ่ะ มันก็จะดีไปอย่างหนึ่งนะ มันจะได้แบบไม่ต้องร่วนเหมือนของเราแบบนี้ หมูของเราก็จะเสร็จแล้วค่ะ หนึ่งไม้อยากจะบอกว่าใช้เวลาเกือบ1นาทีอ่ะ นี่ไงตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ หมูของเราเดี๋ยวเราจะเอาไปย่างกันเลยนะ เอ้ยไม่ใช่ย่างสิมันต้องปิ้งใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นหมูปิ้ง นี่ตะแกรงของเรานะคะ อันนี้ก็คือสมมุติไปเลยนะว่า ด้านล่างคือไฟที่ทำให้หมูของเรามันสุก เดี๋ยวเราก็จะมาเสียบไม้กันต่อเลยนะคะ ก็ยากเหมือนเดิมแหละ แต่เราก็ต้องพยายามนะ เราก็เสียบเสียบเสียบ จะเห็นได้ว่ามือลึกมาก ทุกคนถ้าทุกคนเล่นแล้ว ทุกคนต้องล้างมือด้วยนะคะ เราก็ล้างเหมือนกันนะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เสียบหมูสี่ไม้ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะมาราดน้ำซอสบนหน้าหมูของเรากันเลยดีกว่าค่ะ เห็นไปนะมันจะแบบหนืดๆน่ากินมากเลยอ่ะ เนี่ยเราแบบเห็นเราทำเองนะ เราก็อยากกินนะ ไอหมูเนี่ย ส่วนใหญ่หมูปิ้งของเขานะคะ ที่เขาทำขายกันนะ มันจะไม่ใช่เป็นกระบอกแบบนี้ใช่ไหม นี่มันเหมือนข้าวจี่ของคนอีสานใช่ไหม แต่ไม่ใช่นะทุกคน อันนี้มันคือหมูย่าง โอ้ย หมูปิ้งใช่ไหม อันนี้คือหมูปิ้งของเรานะ มันจะแบบมีขายแหละ ไอ้ที่หมูปิ้งแบบนี้อ่ะ โอเค ระหว่างรอหมูปิ้งสุกนะคะ เราก็จะมาตกแต่งที่จะรองข้าวเหนียว แล้วก็เอาหมูปิ้งของเรานะคะ มาวางจัดเสิร์ฟนะ เดี๋ยวเราก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะ เราก็จะมาตักข้าวเหนียวของเรา นี่ข้าวเหนียวของเรานะ มีลักษณะแบบนี้เลย มันเริ่มแห้งแล้วนะทุกคน เราก็เลยต้องปั้นแบบให้เป็นก้อนสักนิดหนึ่งนะ ให้มันแบบนี่คือข้าวเหนียวนะคะ แต่เราก็จะมาจัดวางใส่ในใบตองกันเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะบีให้แบบนี้นะมันจะดูแบบเป็นข้าวเหนียวนะ อันนี้ข้าวเหนียวนะ โอเค อันนี้ก็คือเป็นวางข้าวเหนียวก็จะประมาณนี้เลยนะ นี่ตอนนี้นะคะ หมูปิ้งของเราก็สุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรานะคะก็จะหยิบแล้วก็มาจัดเสิร์ฟกันเลย ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำเป็นอะไร ทุกคนก็เมนใต้เมนมาได้เลยนะ เพราะเราแบบไม่รู้จะทำเมนูอะไรแล้วอ่ะ มันคิดไม่ออกแล้วนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย น่ากิน